จากจุดเริ่มต้นของคดีหุ้นสื่อที่ศรีสุวรรณจันยาได้ยื่นร้องต่อกกต.ให้ตรวจสอบคุณสมบัติของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าอดีตพรรคอนาคตใหม่ว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ภายหลังเลือกตั้งได้เพียงวันเดียว จนกระทั่ง สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กกต.มีมติยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้พิจารณาวินิจฉัยจนสมาชิกภาพของธนาธรสิ้นสุดลงก่อนที่จะได้เข้าสภาจากการถือครองหุ้นวีลักษณ์มีเดียซึ่งประกอบกิจการหนังสือพิมพ์และสื่อมวลชน โดยมีหลักฐานพอที่จะเชื่อได้อย่างชัดเจนว่าวันที่ สี่ถึงแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่มีการเปิดรับสมัครสสธนาธรยังถือหุ้นอยู่และจากชนวนเหตุของธนาธรทำให้ลูกพรรคสีส้มเอาคืนฝ่ายรัฐบาลด้วยการยื่นต่อประธานสภาส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความ สี่สิบเอ็ด สสด้วยข้อกล่าวหาเดียวกันศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องไว้ตรวจสอบ สามสิบสอง คนและยกคำร้องไป เก้า คนต่อมาฝ่ายรัฐบาลก็ยื่นให้วินิจฉัยสถานภาพของสสฝ่ายค้านบ้าง สามสิบสาม คนและศาลก็มีคำสั่งรับคำร้องโดยรับไว้พิจารณา สามสิบสอง คนรวมต้องวินิจฉัยสถานะของสส หกสิบสี่ คน เวลาผ่านไปร่วมหนึ่งปีเศษในที่สุดศาลรัฐธรรมนูญก็ชี้ขาดคดีหุ้นสื่อทั้งหมดในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาเริ่มจากฝ่ายรัฐบาลก่อน สามสิบสอง คนปรากฏว่า ยี่สิบเก้า คนไม่สิ้นสภาพเพราะไม่มีผู้ใดเลยประกอบกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆตามที่รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บ หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม ส่วนอีก สาม คนถูกจำหน่ายคดีเนื่องจากได้พ้นจากการเป็นสสไปก่อนแล้ว ส่วน สามสิบสอง คนของฝ่ายค้านศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติว่า ยี่สิบแปด สสไม่สิ้นสุดสมาชิกภาพเนื่องจากไม่ได้ถือหุ้นสื่อจำหน่ายคดี สาม คนเพราะพ้นสมาชิกภาพไปแล้วและก็มีมติเสียงข้างมากที่จะชี้ขาดว่าธันวารินทร์สุขพิสิทธิ์สสพรรคก้าวไกลที่ถือครองหุ้นบริษัท เอ็ม ไฟ Production จำกัดและบริษัท Heads Up Production จำกัดซึ่งประกอบกิจการหนังสือพิมพ์และสื่อมวลชนจริงให้พ้นสมาชิกภาพสสตั้งแต่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นวันที่พรรคอนาคตใหม่ยื่นบัญชีผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อต่อกกต.พร้อมชี้ว่าสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลจะว่างลงโดยไม่มีการเลื่อนลำดับขึ้นมาแทนด้วย ดังนั้นบทสรุปสุดท้ายของมหากาพย์หุ้นสื่อที่เริ่มจากธนาธรและติดตามมาด้วยสสฝ่ายรัฐบาลและสสฝ่ายค้านรวมทั้งสิ้น หกสิบสี่ คนมีเพียงธนาธรอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่และธันวารินซึ่งเป็นอดีตลูกพรรคเท่านั้นที่ต้องพ้นจากการเป็นสสด้วยการถือครองหุ้นสื่อต้องห้าม และจากบทสรุปตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ผูกพันทุกองค์กรนี้ก็น่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับใครก็ตามที่กำลังวางแผนเล่นการเมืองทั้งสนามท้องถิ่นหรือสนามใหญ่ในอนาคตต้องเคลียร์ตัวเองจากหุ้นต้องห้ามให้หมดจดมิเช่นนั้นอาจจะเดินตามรอยธนาธรและธันวารินก็ได้